พร้อมปลากระแยงเนาะค่ะ ที่เฮามีไว้เออมีแล้ว จ้าปลากระแยงเฮาก็หมักเกลือแล้วค่ะเฮาก็สินึ่งใส่หวดเลยเนาะจ้า ค่ะนี่เฮาก็สินึ่งปลาพร้อมไปนำกันเนาะค่ะ นึ่งปลาใส่หวดเลยค่ะ ปลากระแยงจ้าหาน้ำบ้านเฮาเนาะค่ะ จ้าอันนี้เฮาก็ใส่หวดนึ่งไปนำกันเลยจ้า จ้า โอเคเนาะค่ะเนาะ เกิดที่หนึ่งปลาจ้ามื้อนี้ที่หนึ่งปลา จ้า ปิดเนาะค่ะตั้งเกียร์เลยนะคะ จ้าอันนี้หนึ่งปลากระแยงเนาะจ้าของ SawEsanBanthung สุกแล้วเด้อจ้า อันนี้ก็คือลวกผักเด้อค่ะลวกผักไส้แล้วก็ตำแก้วเด้อค่ะ ตำแก้วพริกสดเด้อค่ะเนาะส้มผัก จ้านี่เฮากะกินกับข้าวเหนียวเฮาเลยเด้อค่ะ